สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้นะคะเราจะมาเปิดประวัติของจูเจิ้นทิง หรือว่าจองจองกันค่ะ จูเจิ้นทิงเกิดในวันที่ 18 มีนาคม คริสตศักราช 1996 มีราศีมีน จูเจิ้นทิงสูง 183 เซนติเมตร หนัก 64 กิโลกรัม บ้านเกิดอยู่ที่มณฑลอานฮุย เป็นศิลปินของค่ายเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์ ปัจจุบันเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง NEXT ชื่อแฟนคลับของจูเจิ้นทิงนะคะ มีชื่อว่าเจินจูถาง หรือว่าลูกอมไข่มุกค่ะ จูเจิ้นทิงนะคะ ได้เริ่มเรียนเต้นรำจีนตอนอายุ 8 ปี เริ่มเรียนเต้นบัลเล่ต์ตอนอายุ 12 ปี แล้วก็เริ่มเรียนเต้นร่วมสมัยตอนอายุ 16 ปีค่ะ ในปี 2014 นะคะ จูเจิ้นทิงสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศ การแสดงนาฏศิลป์จีน กลุ่มอาชีวศึกษามัธยมศึกษา การแข่งขันทักษะวิชาชีพ วิทยาลัยอาชีวศึกษาระดับประเทศ และได้เข้าเรียนที่วิทยาลัยการละครเซี่ยงไฮ้ด้วยคะแนนอันดับหนึ่งด้วยค่ะ และเขาก็ได้เข้าเป็นเด็กฝึกในสังกัดของเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์ ในปี 2017 ได้เข้าร่วมแข่งขันรายการ Produce 101 ซีซั่น 2 ร่วมกับจัสตินและก็เพื่อนๆในค่าย ในรอบคัดเกรดนะคะ ได้แสดงเพลง Just Like โดยที่จูเจิ้นทิงเนี่ยได้เกรด C ในรอบของเพลงทีมรายการเพลง Pick Me จูเจิ้นทิงได้เกรด D ในรอบ Battle Group นะคะ จูเจิ้นทิงเนี่ยเลือกแสดงเพลง Replay ในตำแหน่งของร้องเสริม ในการประกาศอันดับครั้งที่ 1 นะคะ จูเจิ้นทิงได้อันดับที่ 50 ด้วยคะแนน 122,552 คะแนน ในรอบ Position Battle นะคะ จูเจิ้นทิงได้เลือก Dance Position โดยแสดงเพลง Pop ตำแหน่งเซนเตอร์ และเขาก็ได้อันดับหนึ่งในทีม และที่ 4 ของ Dance Position ในการประกาศอันดับครั้งที่ 2 นะคะ จูเจิ้นทิงเนี่ยได้อันดับที่ 51 ด้วยคะแนน 330,058 คะแนน และต้องออกจากการแข่งขัน ในปี 2018 จูเจิ้นทิงได้เข้าร่วมแข่งขันรายการ Idol Producer กับเพื่อนๆในค่ายเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์อีก 6 คน ในรอบคัดเกรดเด็กฝึกจากเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์ได้แสดงเพลง EOEO ของวง UNIQ และจูเจิ้นทิงได้โชว์การเต้นร่วมสมัยและได้รับเกรด A ในรอบคัดเกรดเพลงทีมรายการ จูเจิ้นทิงได้รับเกรด A รอบ Battle Group แสดงเพลง PPAP ตำแหน่ง Vocal ได้รับผลโหวตเป็นอันดับหนึ่งในทีม และได้อันดับสองของการแสดงทั้งหมด ในการประกาศอันดับครั้งที่หนึ่ง จูเจิ้นทิงได้อันดับที่ 5 ด้วยคะแนน 6,539,548 คะแนน รอบ Position Battle จูเจิ้นทิงเลือก Dance Position แสดงเพลง Shift ในตำแหน่งเซนเตอร์ และได้รับผลโหวตเป็นอันดับหนึ่งในทีมและของ Dance Position และได้อันดับสองของการแสดงทั้งหมด ในการประกาศอันดับครั้งที่สอง จูเจิ้นทิงได้อันดับที่สี่ด้วยคะแนน 17,848,559 คะแนน ในรอบ Concept Battle จูเจิ้นทิงเลือกแสดงเพลง Dream เป็นลีดเดอร์ของทีม เขาได้ผลโหวตเป็นอันดับที่สองในทีมและอันดับที่สามของการแสดงทั้งหมด การประกาศอันดับครั้งที่สาม จูเจิ้นทิงได้อันดับที่เจ็ดด้วยคะแนน 3,194,539 คะแนน รอบการแสดงกับเมนเทอร์ จูเจิ้นทิงเลือกเพลง Kill Smoking แสดงกับลี่หลงเหาเหล่าซือ ในรอบไฟนอล จูเจิ้นทิงเลือกแสดงเพลง Max Daddy ตำแหน่งร้องเสริม และจูเจิ้นทิงได้เดบิวต์ในนามของวง 9% กับเพื่อนๆร่วมค่ายอีกสองคน คือ จัสติน และฟ่านเฉิงเฉิง โดยที่จูเจิ้นทิงได้เดบิวต์ในอันดับที่ 6 ด้วยคะแนน 11,938,796 คะแนน และวง 9% ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 6 เมษายน ปี 2018 จูเจิ้งทิงได้แสดงทั้งซีรีส์และภาพยนตร์ค่ะ ในคลิปนี้เราจะยกตัวอย่างมาอยู่ 3 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกนะคะคือ แวนการ์ด หน่วยพิทักษ์ฟัดข้ามโลก โดยเรื่องนี้จูเจิ้นทิงรับบทเป็นเสินเตียว เรื่องนี้ก็ได้มีนักแสดงระดับแนวหน้ามากมายค่ะ เช่น เฉิงหลงและหยางหยาง และซีรีส์เรื่อง The Princess from Plateau โดยเรื่องนี้จูเจิ้งทิงรับบทเป็นอีอูโหยวโดยในเรื่องนี้ปิดกองไปตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ออกอากาศค่ะ ในซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะมีประมาณ 30 ตอนค่ะ
I wanna dream. Yeah, you wanna, you wanna, wanna, you wanna dream.
และเรื่องสุดท้ายนะคะมีชื่อเรื่องว่าลิขิตรักลวงเร่ โดยในเรื่องนี้นะคะ จูเจิ้นทิงรับบทเป็นฉีเฟิ่งเชียง โดยเรื่องนี้จูเจิ้งทิงเล่นคู่กับหลีหลานตี้ โดยรับบทเป็นชูหลีหลี แล้วก็ยังมีหม่าเหวินหยวนที่รับบทเป็นเจียงชิวตี้
心中指引，盛装出行，跟我的感受。
และในเรื่องนี้นะคะก็ยังมีเหอผิง หรือว่าเหวินเฉาที่เรารู้จักกันดีในเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารมาร่วมแสดงด้วยค่ะ
不要放弃这份资格，选择快乐的片段，坏情绪就 be alone。Alright，加入我们的狂欢，在一起 dream dreaming all night。 Dream 需要彩色，周围都是 people dance，不要刻意控制，就算我们刚见面，让彼此跳水翻腾 bounce bounce，消除一切乏味， Dance all night。未来剧情不需要购买，未知的神秘旅行才值得期待。他们口中成长的无奈，不必全都接受。
ประวัติของจูเจิ้งทิงทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ แอดได้ข้อมูลมาจากบ้านแฟนไซต์จูเจิ้งถิงไทยแลนด์ค่ะ หากใครที่ต้องการจะติดตามข่าวสารทั้งหมดของจูเจิ้งทิง สามารถไปติดตามได้ที่ทวิตเตอร์จูเจิ้งถิงไทยแลนด์ค่ะ
不要轻易放弃，不要放弃这份资格，选择快乐的片段，坏情绪就 be alone。Alright，加入我们的狂欢，在一起 dream dreaming all night。那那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 ，让自己 dream dreaming。